อืม <laughs> นั่งเหมือนนางเงือก เบลลี่เออชมวิวนะ เบลลี่ ดูดูเขาดูเขานั่งชมวิว เบลลี่ มันไม่ใช่ที่นั่งชมวิวนะนั่นเบลลี่ บางทีโกลเด้นอาจจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ได้นะเนี่ย พูดจริงๆนะ อาจจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เบลลี่ ดูดู ดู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  เบลลี่เอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา เบลลี่ เบลลี่มันไม่ใช่ที่พัก ไม่ใช่ที่ที่พักกายนะนั่นเบลลี่ อืม มาเออ นะ อืม บางทีก็ อืม ขี้เกียจดุแล้ว ปล่อย อืม อืม สนุกเลย อ่ะ อะไรเบลลี่